บังอยู่นะ
ไปมือหน่อยสูง
พุทโธพุทธังจับจับ
สูงสูง
ไป ตักอีกเท่านั้น
คุณยายมึงเอาสูง
สูง
บนสูงเคาะ เคาะดิเคาะ
โอ้โห แล้วว่าหูแท้
เคาะดิเคาะ
เสียง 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 เสียง
เคาะดิเคาะ เสียงดังๆ เสียง คำหมื่นเดินแล้วครับผม ตอนนี้เห็นคุณยายนะครับ แล้วก็ทีมงานก็ล่วงหน้ากันไปก่อน คำหมื่นนี่จะรู้เลย ถ้าเห็นจักรยานเห็นมอเตอร์ไซค์ทีมงาน คำหมื่นจะเดินตามนะครับ เดินตามอย่างเดียวเลย ดูครับ ผมจะไม่สั่งเลี้ยวครับ เขาจะรู้ว่าพี่คำบุญชูไป เขาจะไปตามพี่บุญชูเลย ดูคุณยายตัดอ้อยมาให้แล้ว นี่คุณยายตัดอ้อยไว้ให้แล้ว โอ้ คำหมื่นรู้ คำหมื่นรู้ คำหมื่นรู้ว่าคุณน้าจะเอาคะแนนให้ โอ้ มีหน้าเลยไม่ยอมเลี้ยว นี่ คุณคำหมื่นรู้ คำหมื่นรู้ ได้ยินเสียงคนไม่ได้เลย เอามานี่มา ได้ยินเสียงคนไม่ได้เลย เอาให้เลยครับ คุณแม่ให้เลย เอาเลย ให้เลย ให้เลย ยื่นใส่งวงเลยครับ คำหมื่นเก็บมาเร็ว เก็บมา เก็บ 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 สูง ถอยมาไป ขอบคุณค่าก่อนเร็ว เสียงดัง จ้าก่อน ครับ มานี่ มา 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 ขอบคุณครับ ให้โชคให้หมานด้วยครับเด้อ ไปกินอ้อยต่อครับผม รู้จริงๆ ครับผม ฉลาดมากๆ เลย ปกติเห็นอ้อยนี่เดินตามอ้อยเลย อันนี้ไม่ยอมสนใจอ้อยนะครับ เพราะว่าเห็นคุณน้ายืนอยู่ จอดมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ ไป กินอ้อย กินอ้อย เอาเติมพลังก่อน เติมพลังก่อน ตัดอ้อยไว้ให้ช้างนะครับ เอาอ้อยให้ช้างแล้วก็เอาพริกเขียวให้น้องช้าง ให้พี่ช้างด้วยครับ เอาเลยคุณแม่เลยครับ เอาคุณแม่อธิษฐานปรารถนาเอาขอโชคขอหมานนำเพิ่น ให้โชคให้หมานร่ำๆ รวยๆ เอาใส่มือซ้ายแล้วคุณแม่ ครับผม สุขภาพแข็งแรงเลย มาพี่มา มานี่มา เก็บมา เก็บมานี่ ครับ อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อแม่เด้อ รวยๆ เฮงๆ ครับ ขอบคุณครับ
เอานั่งอธิษฐานเอา อันนั้น ขอโชคขอหมานนำเพิ่น ขอพรนำเพิ่น ใหญ่ๆ มายืนหน้าบ้านหน้าเฮือน
เอาบอง
สาธุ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 เด้อเจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระได้บัดนี้พุทธสร้างพุทธน้ำมนต์บ้านพุทธน้ำมนต์เฮียนได้บัดนี้ให้หมดทุกข์ให้หมดโศกให้หมดโรคหมดภัยหมดขี้เดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าไปได้บัดนี้ให้เพิ่นโสดเพิ่นหมานร่ำๆรวยๆได้เพิ่นพญาสัตว์ใหญ่ก็ได้สาธุพึ่งบุญบารมีเพิ่นได้บาดนี้
บนสูงอยู่ตรงไหนบ่
มาหลอดทองสร้างบ่มาน่ะหลอดทองสร้างก่อนมาสิพาหลอดมา
มาคุณยายนะบ่
ยายหลอดบ่
โอ้ยคนหัวเขาคือลูกแต่เอาไปแล้ว
มาพี่พี่ สิหลอดกับมาน้ำกลนผมเด้อคันบ่หลอดก็บ่เป็นหยังคอยเป่าน้ำมนต์ก็ได้ บ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อตำทองได้ก็บ่เป็นหยังตำได้ก็บ่เป็นหยัง สามรอบสามรอบสามรอบ บัดนี้ผมก็หลังทำมักอยู่หน้าผู้ชายอยู่กลางป่าปางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว พุทโธพุทธังจำจัดออกไปเสนามันต้นจะเข้ามาไก่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยจ้างคนพ่อน้องวินมันอยากขี่
สัพพะ
มันอยากขี่
ให้ความคิดแอบจังไรสิ่งที่ปัดเป่าออกไป นะมะปะทะนะโมพุทธายะสาธุ
เอานี่หมุน เอาละบ้อง
ยากไปนะว่า
ยายอยากคนบ่คนจะบ่เป็นหยังเด้อ
ยาย บ่เป็นหยังครับ
ย่านางนี่น่ะล่ะ
ยาย
นางนี่หนาบ้านจังน้อยเอากระเป๋าออกจากคนหัวเลย
บองไปเลย เอานั่งยังนั่งยังนั่งง่ายๆ
เออ
บนสูงระวังใจสูง ตาเป่า
แต่นางแต่ว่า
สูงงัดสูงสูงบนสูงเป่าสูง
บัดนี้พุทโธอยู่หลังทับบังอยู่หลังผู้ขาย
ปลายมือหน่อยสูง
หัว พุทโธพุทธังจำจัดออกไปเสนา
สูง
เข้าไป ตามอีกนะ
คุณยายมึงเอาสูง
สูง
บนสูงเคาะ เคาะดีเคาะ
โอ้แล้วว่าหูแท้
เคาะดีเคาะ
เสียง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 
เคาะดีเคาะเสียงดังๆเสียง
โศกโศกเด้ออันไทยรถเนี่ยโศกโศกเด้อ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
ไปขอสรุปเพิ่นได้ไหม
ฮะ
เอารถเพิ่นเพิ่นแน่เพิ่นไปได้อยู่สุขกินเย็นตัว
ให้โชคให้มันเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเดินบ้านเจอเรื่องเจอรถเจอเรื่องให้ความมาบนสูงตากเป่าสูง
เอาสูง
สูง บน
สูง ตาก่อนสามเทีย
โศกว่าดีละมาอัน
เอาสูง เรื่องนี่ละนี่ละหาเก็ตหาเก็ตนี่
สูง
แต่ว่ายายบ่ซื้อดอกอีหลามันซื้อ
เจ้ ยายบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
มาได้บนเคาะ
บ่ซื้อก็บ่เก็บ
เคาะดีเคาะเคาะดีเคาะ เคาะ
จ้า มาลำลำรวย
เอาเสียงดังๆเสียงขอบคุณค่ะเสียง
โอ้จะมาหูมาพูดแท้
โอ้แท้
คำพูดคำพูดหมด
ไทย ใกล้กันได้เลยครับผมเพิ่นกอดสนุกเลยกอดมือเพิ่นไว้เลยครับเว้ย
ทำพิธีรดน้ำมนต์เสร็จนะคะ ก็เก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณน้านะคะ ผู้ใจดีนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูคำหมื่นในวันนี้นะคะ
เอา action หน่อยสูง
action สวยๆนะคะ
สวยๆบนสูง
นี่
สูงสูง action สูง
เอา action ดีๆสูง สูง
นะคะคุณยายบอกว่าคำหมื่นรู้ความมากนะคะแม่แม่ คำหมื่นบอกว่าขอบคุณนะคะที่รักและเอ็นดูนะคะ ถ้าภาพไม่ติดถ่ายใหม่เด้อ
ถ่ายไว้
ได้ปะครับ
ค่ะ คุณนาท่านตัดอ้อยด้วยนะคะแม่แม่มีอาหารมีอ้อยมี อาหารให้คำหมื่นกินรอด้วยนะคะ
เก็บเอา ขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอให้โชคหมานนะคะ บ้านหลังนี้ร่ำร่ำรวยๆสำหรับเจ๊อ้วนของเราก็ทำงานต่อนะคะ นี่ก็คือชีวิตช้างออนทัวร์ในหมู่บ้านนะคะแม่ๆวันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะคะ วันนี้คำหมื่นได้พริกแดงไหม วันนี้คำหมื่นได้พริกแดงด้วยนะคะแม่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 ดีใจกับคำหมื่นไหมคะ วันนี้นะคะวันหวยออกก็มีคุณปู่คุณยายคุณน้าในหมู่บ้านนะคะแม่แม่ท่านเมตตาให้เจอ้วนบอกว่าวันนี้วันโชควันหมานขอให้หมานหมานปังปังนะคะ กินด้วยห่อด้วยนะคะสำหรับคำหมื่น โอ้ เสียงสวรรค์
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับผมโชคหมานร่ำรวยเด้อ ครับเอามือนี้มือหมานมือรวยครับ ขอบคุณครับ เจอข้าวเหนียวแล้วครับ มาเลยครับคุณแม่เดินมาเลยครับ ครับเดินมาเลยครับ เดินมาเลย ครับขอบคุณครับโอ้ย เหมือนแวะอีกแล้วครับผม ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆเลย ครับ ยื่นให้เลยครับเก็บ
โอ้ยหันหน้ามา พอแล้วแค่นี้แหละ
เก็บ
เจอกันอีกแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
บัดนี้สาธุ
ครับ สนุกการอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ เดินตามคนเด้อครับเด้อ
เนี่ยขึ้นหน่อยลมมา
อย่างสร้างของเมียเนาะ เด้อ บัดนี้พุทโธอยู่หลัง ธัมมังอยู่หน้า พระสงฆ์อยู่ซ้าย พระปายอยู่เก้า พระเจ้าอยู่ขวา พุทโธพุทธังตั้งใจเข้าไปแค่นั้น พุทโธได้ของมาใจดี เป็นสิ่งที่ดีแน่ ความไหนบ่มี สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะกิเลส สัพพะสิ่งบ่ดี ปัดเป่าออกไป เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว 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 เรียบร้อยแล้ว
เอาถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปด้วยกันเลยครับ
ผมไปถ่ายรูปหน้าช้างครับ
ผมไม่ไกลเลยครับผม ยืนเลย นี่ บนสูง แอคชั่นหน่อย บน สูง บนสูง นี่ สูง บน สูง ครับ